Z T V.
และตอนนี้นะฮะพามาอยู่ที่บูธของ Honda ครับ Honda จัดเต็มมากนะครับ มีรถมาให้เราได้ชมในงาน Motor Show นั้นเนี่ยเยอะมากเลยทีเดียวนะฮะ จะมีโปรโมชั่นเด็ด ๆ อะไร มีอะไรที่เป็นไฮไลท์ฮะ ไปฟังจากปากผู้บริหารกันก่อนเลยฮะ
สำหรับงาน Motor Show สองพันยี่สิบห้า ในปีนี้นะคะ ทางบูธ Honda ค่ะ ยังคงตอกย้ำความแข็งแกร่งของแบรนด์นะคะ โดยการนำเสนอค่ะ รถในหลากหลายผลิตภัณฑ์เลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็นรถยนต์ค่ะ รถจักรยานยนต์นะคะ เครื่องยนต์อเนกประสงค์หรือ Power Product ค่ะ ทั้งนี้นะคะได้จัดแสดงเป็นโซนต่างๆนะคะ ให้ลูกค้าเลือกรับชมได้ตามความสนใจค่ะ ในส่วนของไฮไลท์ของงาน Motor Show ในครั้งนี้นะคะ เริ่มจาก Honda e:N วัน นะคะ SUV ขุมพลังไฟฟ้า ร้อยเปอร์เซ็นต์ ค่ะ ก็เป็นครั้งแรกของเรานะคะที่ Honda เปิดตัวนะคะ รับจองแล้วก็จำหน่ายรถยนต์ไฟฟ้าค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับราคาพิเศษนะคะ หนึ่งล้านหนึ่งแสนเก้าหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ Honda e:N วัน นะคะ ก็จะเป็นรถ อี วี รุ่นแรกของ Honda ที่มาพร้อมกับความอุ่นใจค่ะ พร้อมโชว์รูมนะคะที่ให้บริการทั่วประเทศนะคะ อีกทั้งนะคะอุ่นใจกับการรับประกันต่างๆค่ะ มาพร้อมกับการรับประกันแบตเตอรี่ อี วี นะคะ และอุปกรณ์ขับเคลื่อน อี วี เป็นระยะทาง หนึ่งแสนหกหมื่น กิโลหรือ แปด ปีนะคะ แล้วก็มาพร้อมกับฟรี Home Charger นะคะ พร้อมการติดตั้งค่ะ อีกทั้งนะคะสายชาร์จแบบพกพาค่ะ นอกจากนั้นแล้วค่ะ ก็ยังมีในส่วนของการขยายการรับประกันตัวรถใหม่ด้วยนะคะ เป็น ห้า ปี หนึ่งแสนสี่หมื่น กิโล นอกจากนั้นยังมีความอุ่นใจไปกับ twenty-four hour roadside assist นะคะแล้วก็สำหรับท่านที่ใช้งานค่ะ รถนะคะเอ่อซ่อมบำรุงนะคะ ก็ฟรีนะคะในส่วนของค่าแรงนะคะ แล้วก็ค่าอะไหล่อีก ห้า ปี หนึ่งแสน กิโลค่ะ สามารถที่จะจองนะคะ แล้วก็เอ่อผ่อนในดอกเบี้ยเพียง หนึ่งจุดหกเก้าเปอร์เซ็นต์ สำหรับลูกค้า Honda นะคะ อีกทั้งยังฟรีประกันชั้นหนึ่งด้วยค่ะ ทั้งนี้นะคะจองวันนี้ถึงวันที่ เจ็ด เมษายนค่ะ แล้วก็รับมอบรถนะคะ ตั้งแต่วันที่ หนึ่ง มิถุนายนถึง สามสิบเอ็ด กรกฎาคมนี้ค่ะอีกรุ่นหนึ่งที่เป็นไฮไลท์นะคะ อยู่ในกลุ่ม City Series ค่ะ ซึ่งมาพร้อมกับการขับขี่ที่คล่องตัวอีกทั้งยังประหยัดน้ำมันนะคะ กับรุ่น Honda City Hatchback Driver ใหม่ค่ะ ตกแต่งมาแบบสปอร์ตรอบคันนะคะ สำหรับท่านคอสายสปอร์ตนะคะ ที่ชอบความสปอร์ตเร้าใจ แต่ยังแฝงไปด้วยความอเนกประสงค์ของรถแฮชแบ็กด้วยนะคะ ในราคาสำหรับรุ่นนี้นะคะ แปดแสนสองหมื่นเก้าพัน บาทค่ะ นอกจากนี้นะคะก็ยังมากับรถรุ่นอื่นๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นในส่วนของ อี เอช อี วี Full Hybrid ในรุ่น City Civic Accord เอช อาร์ วี และ ซี อาร์ วี ค่ะ และรุ่น Turbo ในรุ่น City และก็ Civic ด้วยนะคะ ในครั้งนี้นะคะ Honda มาพร้อมกับ Pro Hot รุ่นฮิตนะคะ ซึ่งลูกค้าสามารถจะเป็นเจ้าของ Honda ได้โดยง่าย ท่านสามารถเลือกนะคะ รับเป็นดอกเบี้ย ศูนย์ เปอร์เซ็นต์ นะคะ มาพร้อมกับ Honda Exclusive Care ค่ะ และฟรีประกันชั้น หนึ่ง ค่ะ หรือจะเลือกรับเป็นดาวน์น้อยผ่อนสบายกับ Honda Double Smile Plus นะคะ ดิฉันขอเรียนเชิญลูกค้ามาร่วมสัมผัสนะคะกับผลิตภัณฑ์ Honda ได้ที่งาน Bangkok International Motor Show ค่ะ ได้ตั้งแต่วันนี้นะคะถึงวันที่ หก เมษายนค่ะ
บอกเลยว่าใครเป็นสาวก Honda ไม่ควรพลาดครับ Honda จัดเต็มจริงๆนะฮะ ยกมาแทบทุกรุ่นเลย มาโชว์ในงานมอเตอร์โชว์ปีนี้ครับผม มีเวลาก็แวะมาที่บูธ Honda นะครับ